Chevrolet Colorado แก้อาการสะเทือน แก้อาการโคลง นั่งนุ่มนวลสมรรถนะหนึบนิ่ง ติดตั้งโช้คอัพโมโน SS คู่กับสปริงออสซี่ โช้คอัพโมโน SS ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่เป็นโช้คอัพแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน มีระบบวาล์วออโต้ควบคุมการดีดของคอยสปริงได้ดี โช้คอัพโมโน SS ติดตั้งคู่กับสปริงของออสซี่ สปริงออสซี่ขดถี่กระจายแรงดีดได้ช้า สร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือนเสียงดังมายังห้องโดยสาร ควบคุมรถได้ดีสมรรถนะหนึบนิ่ง ท่านที่ใช้รถกระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อ อย่าอัปเกรดช่วงล่างใหม่ ตรงมาที่เมิร์ด 4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7 Chevrolet Colorado อัปเกรดโช้คอัพโมโน SS monotube แก๊สผสมน้ำมันคู่กับสปริงออสซี่ด้านหน้า ลดอาการสะเทือน เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง โช้คอัพโมโน SS จ่ายน้อยๆได้นุ่มเยอะๆ คุณภาพเกินราคาสินค้ารับประกัน 2 ปีหรือ 50,000 กิโล หมดรับประกันซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ ติดตั้งคู่กับสปริงออสซี่ที่ขดถี่กระจายแรงดีดได้ช้า สร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือนมายังห้องโดยสาร ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารตลอดการเดินทาง Chevrolet Colorado อัปเกรดช่วงล่างใหม่โดยโช้คอัพโมโน SS คู่กับสปริงออสซี่ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ อย่าอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลนั่งสบายลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่ง โช้คอัพโมโน SS monotube แก๊สผสมน้ำมันที่มีระบบวาล์วออโต้คู่กับสปริงออสซี่สามารถตอบโจทย์ แก้ปัญหาการสะเทือนอาการดีดเด้งและอาการโคลงนั่งนุ่มนวลสบาย สมรรถนะหนึบนิ่ง ด้านหลังรถกระบะ Chevrolet Colorado ติดตั้งโช้คอัพโมโน SS monotube โช้คอัพโมโน SS monotube แก๊สผสมน้ำมัน ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ มาพร้อมระบบวาล์วออโต้ควบคุมการดีดของตัวแหนบได้ดี ท่านที่นั่งโดยสารด้านหลังมีอาการสะเทือนอาการดีดเด้งโช้คอัพโมโน SS ที่มีระบบวาล์วออโต้ควบคุมการดีดของตัวแหนบได้ดีทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งส่งมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารนั่งเบาะที่ 2 จะนั่งโดยสารนุ่มนวลสบาย นอกจากนี้ยังเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ลดอาการโคลงขับขี่อย่างมั่นใจ กระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อ อย่าอัปเกรดช่วงล่างด้านหลังให้ลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง โช๊คอัพโมโน SS monotube แก๊สผสมน้ำมัน ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์วออโต้ควบคุมการดีดของตัวแหนบได้ดีทำให้อาการสะเทือนส่งมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลตลอดการเดินทาง ลดอาการสะเทือนลดอาการดีดเด้ง ขับขี่อย่างมั่นใจ โช๊คอัพโมโน SS จ่ายน้อยๆได้นุ่มเยอะๆ คุณภาพเกินราคาสินค้ารับประกัน 2 ปีหรือ 50,000 กิโล ภายใน 2 ปีหรือ 50,000 กิโลแตก 1 ตัว เคลมเปลี่ยนใหม่ให้ 2 ตัว หมดรับประกันซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ โช้คอัพโมโน SS monotube แก๊สผสมน้ำมันหน้าหลัง ติดตั้งในรถกระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อ นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย Chevrolet Colorado อัปเกรดช่วงล่างใหม่โดยโช้คอัพโมโน SS หน้าหลัง ด้านหน้าติดตั้งคู่กับสปริงOZY ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบายสมรรถนะหนึบนิ่ง สนใจติดต่อ เมิร์ด4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7